สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมมือถือที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะฮะ เกม Survival Island นะฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะสามารถอยู่รอดได้สักกี่วันนะ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปลองตะลุยกันเลยครับ อื้อหือเริ่มต้นมาบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ ทำไมวะ กูไม่เข้าใจนะ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเวลาเล่นเกมแนว Survivor เนี่ย เราต้องเกิดมา ตรงชายหาดนะ ไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็ดูว่า โอ้โห นี่เป็นเวลากลางคืนใช่ไหม เพราะว่าเห็นมีดวงจันทร์นะ อืม บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เก็บได้อะไรได้น้ำได้ก้อนหินได้เชือกทางไม้ อืม เราไปสำรวจพื้นที่ก่อนดีกว่าว่าแถบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ เราขั้นแรกเลยนะ ถ้าหลงป่าเนี่ย เราต้องขึ้นที่สูงนะฮะ ขึ้นที่สูงไว้ก่อนเลย อ่า นี่ไงเห็นไหมข้างหน้ามีกวางด้วย มีช้าง มีสิงสาราสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ อืม มันทำไมมันมันสัตว์เยอะขนาดนี้ ไม่เข้าใจฮะทำไมสัตว์มันถึงได้เยอะแยะมหาศาลอย่างนี้เราเก็บกิ่งไม้ก่อน ว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เก็บง่าย โอ้ มีแอปเปิลด้วย อือหือ ไม่ธรรมดานะฮะ กวางเนี่ยคงเป็นสัตว์ที่ไม่เป็นอันตรายกับเราแน่นอนเลยนะฮะ ดูผมจะหาที่พักพิงก่อน ผมว่าตรง ต้นไม้แถวเนี้ย เราเดินทะลุต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ขึ้นก็ไม่ได้ น่าจะปลอดภัยนะ เพราะว่า โอ้ มีน้ำด้วยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอะ เดี๋ยวเก็บกิ่งไม้ไปเรื่อยๆ ผมจะเริ่มมาก่อร่างสร้างตัวกันหน่อยละ ตอนนี้ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะ ตั้งหลักปักฐานอยู่ เอ่อ ใกล้ๆริมน้ำตรงนี้นะ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีสัตว์อะไรที่ น่ากลัวเท่าไหร่นะ ดูเหมือนจะปลอดภัยนะ อ่ะ มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ดูซิว่าเราสร้างอะไรได้บ้างแล้ว อืม ผมจะสร้างนี้เลยแล้วกัน มันใช้ โอ้ ทุกอย่างครบนะฮะ จัดไป ดูซิว่าในร่างกายเรามีอะไรบ้าง มีแอปเปิล มีหิน มี อันนี้ที่เป็นอะไรวะ เชือกเหรอ ไม่รู้ อืม ใช้งาน อ่า เอาน้ำไปกิน อ่า แอปเปิล เอาไว้กิน กินแอปเปิลซะแล้วเมื่อกี้ มีอ้อยด้วยเหรอ อ้อยกินได้ไหม ไม่ได้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็สามารถใส่คีย์ลัดข้างล่างได้นะ ต่อไป เออ ดูซิว่าเราสามารถผลิตอะไรได้บ้าง อืม ผมผลิตถังน้ำ ถังน้ำต้องใช้ท่อนไม้เหรอ ถังน้ำนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ เกม Survivor ทุกเกมเลยนะฮะ สิ่งแรกที่เราควรมองหานี่ นอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วนี่ เราควรที่จะมองหา พวกน้ำดื่มแล้วก็อาหารนะฮะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยดู ผมตัดต้นไม้ได้แผลแค่นั้นแหละ แต่ไม้เนี่ยกระจายเลย ดูดูเอาเอาลงมาทางนี้ด้วย ไอเวนอะไร เอาเอา โอ้โห ต้นไม้ล้ม ไม้ล้ม ไม่มีใครสนใจกู ก็กูอยู่คนเดียว อืม ดูซิว่าเราได้พอหรือยัง ผมจะทำถังไม้ อะ ถังไม้ เนี่ยนะ เราต้องเปลี่ยนด้วยว่าบางทีมันมันรีไม่ทัน อ่ะ เราก็ได้ถังไม้ละ ถังไม้นี่เป็นส่วนประกอบหลักในการหาน้ำนะ มันจำเป็นมากๆเลย ผมจะหาไม้ไว้ด้วยไว้ทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่น อื้อหือ เขาลึกมากเลย จัดไป จัดไป อุปกรณ์ทุกอย่างนี่มันมีอายุในการใช้งานนะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้แบบ อ่า ตลอดกาลเลย ไม่ได้ สำหรับเกมนี้นี่มันมีหมด เออ มันก็ดูเรียวดีนะฮะ ดูสมจริงสมจังดีนะ ทีนี้เรามาดูซิว่า อ่า อันนี้ได้แล้ว ผมก็จะเก็บไว้นะฮะ เอาไว้ใช้ แล้วก็ ดูซิว่ามีอะไรต้องผลิตต่อไป อ่า เราได้ของใหม่เพิ่มมาแล้ว คือตัวนี้ ทุกอย่างพร้อม อ่า ผมจะสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่คือ เตาทำอาหารนะฮะ เราต้องทำไปเรื่อยๆ ส่วนล่างสุดเนี่ย ส่วน ส่วนล่างสุดตรงนี้นะฮะ นี่คือเลเวลนะ ข้างล่างคือแถบค่าประสบการณ์ อี พี นะฮะ นี่ก็สามารถใช้ได้ อ่ะ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดู อ่า ใช้ตัวนี้นะฮะ นี่คือน้ำที่เราต้องไปตักมานะ เพราะว่านี่ถังเปล่าแล้วก็มี มันจะมีถังที่มีน้ำใช่ไหม เห็นอันที่สี่ไหม ตัวนั้นแหละคือ น้ำที่เอาไว้ดื่มนะฮะ เราก็ตักให้หมดเลย จากถังเปล่าก็จะกลายเป็นถังที่เต็มไปด้วยน้ำนะฮะ อ่า แล้วก็โอเค อืม กวาง มา มาเริ่มดูกันว่าเราสร้างอะไรได้บ้างแล้ว อื้อหือ ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ใช้ได้เลยนะฮะ ผมว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ใช่แบบ กากๆไม่ใช่นะ แบบมันดีอ่ะ มันดีอ่ะ ผมก็จะวางแบบมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่เก่งเรื่องวาง ทีนี้พอเราได้ตัวนี้แล้วนี่มันก็จะมีเมนูคราฟนี่เพิ่มขึ้นมาอีก อ่า ปิ้งปงปิ้งปลาย่างลงย่างเนื้อนะฮะ ทำน้ำตาลยังได้เลยนะฮะ เอาอ้อยมาทำน้ำตาลยังได้เลย มันมีกี่อันนะ ผมทำ อ๋อ มันหกอันได้หนึ่งก้อน อืม มันก็ไม่พอสิวะ อ่า ผมทำ เตาไฟก่อนดีกว่า อ่า ขาดหิน เอ้ย ต้องทำตัวนี้ก่อนสิ ที่ขุดดิน ที่ขุดหินนะฮะ ขาดหินสี่ เราก็มองหาหิน เพราะพวกเราชอบอยู่หัวหิน นั่นโน่นไกลๆโน่นใกล้ๆช้างนั่นมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง หินก้อนนี้ขุดได้ไหม ลองดู ก้อนเล็กๆ โอ้ ได้ด้วย โอ้โห ขุดยาก ได้เป็นสโตนมา โอ้ ได้ด้วย <laughs> หินก้อนเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ โอ้โห ขุดได้นะฮะ เราใช้ขวานขุดอยู่ตัวนี้ มันอาจจะสิ้นเปลืองของหน่อย แต่ว่ามันก็จำเป็นนะฮะ อ๋อ น่าจะได้แล้วล่ะ อ่ะ ได้แล้ว แค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องไม้เครื่องมือของตัวมันเองนี่มาสร้างดีกว่านะฮะ น่าจะดีกว่า เรื่องอาหารการกินผมก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ดูสิ่งที่สร้างต่อไปดีกว่า สิ่งนี้ต้องใช้ไม้เยอะมาก มันคือโต๊ะที่ใช้คราฟสิ่งส่วนอื่นแน่นอนเลยนะฮะ เราจะไปตัดต้นไม้กันดีกว่า ไม่รู้ว่าช้างนี่อันตรายหรือเปล่านะ อุ้ย ทำไมขามันเล็กอย่างนั้นน่ะ ตัวมันใหญ่มากเลยแต่ขาแบบเล็กโคตรอ่ะเออเราจะไม่ทำร้ายสัตว์ที่ไม่ทำร้ายเรานะฮะ สัตว์ที่ทำร้ายเราเราก็ดูไม่ยากหรอก มันก็วิ่งเข้าหาเราเลยนะฮะ แต่พอสักวันหนึ่งเมื่อเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ในมือเราเนี่ยพร้อมแล้วนะฮะ เราก็ค่อยจัดมันแล้วกันนะ อืม ผมจะล่าไม้ก่อนช่วงนี้ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วอาจจะเจอสิงสารสัตว์ที่เป็นอันตรายกับเราหรือเปล่านะฮะเฮ้ย ข้างหน้ามีสิงโตว่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สู้ ไม่สู้ ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เพียงพอ ไม่ไหว ไม่ไหว มองหาต้นไม้แถวนี้ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะฮะ เราอาจต้องสู้กับไอเสือตัวนั้นว่ะ ลองดู ลองดู มาละ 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 อุ้ย อาวุธกูจะหมดด้วย อืม โห โหดร้ายมาก โชคดีที่เราเลือดเยอะนะฮะ เพราะเรายังไม่เคยไปรบราฆ่าฟันกับใครไง จัดไป โอ้โห ได้เนื้อ ได้เขี้ยว ได้หนัง ได้กระดูก อือหือ ได้ครบเลย เราต้องจำเป็นต้องฆ่ามัน เพราะว่าเราต้องมาตัดต้นไม้ตรงนี้ การแสดงภาพของตัวเกมเนี่ย มันก็ยังมองแบบระยะไกลเนี่ยยังไม่ได้นะฮะ หรือว่าเราต้องไปปรับอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมมองแล้วมัน มันเห็นแต่สัตว์ในระยะไกล แต่ว่าสำหรับต้นไม้เนี่ยจะมองยังไม่เห็นไม่ไกลเท่าไหร่นักนะฮะ แถวนี้เราแลดูสัตว์ เอาไอ้เชี่ยมาละ มาละ มาละ มันแลดูสัตว์ค่อนข้างเยอะนะฮะแถวนี้ เอาจัดไป เลือดกูจะหมด เกือบแพ้นะฮะสำหรับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้นะฮะพอเราเลือดจะหมดเนี่ยจะสังเกตได้เห็นว่าตรงเลือดเนี่ยนะฮะมันจะมี รูปครกแล้วก็มีแบบว่าบทยาอะไรออกมาให้เราเห็นนะฮะก็คือแบบว่าเราต้องเข้าไปดูโฆษณาเขานั่นเองนะฮะเพื่อที่จะให้เลือดเราเพิ่มขึ้น ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย มันติดเราว่ะ เราได้เนื้อแน่เลยโอ้โหมันจริงมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งมาติดเราโอ้โหบ้าไปแล้ว ผมว่าสำหรับเกมนี้นะถ้ามองภาพรวมๆแล้วเนี่ยมันก็แบบว่าอืม ใช้ได้เลยนะฮะผมว่าเจ๋วเลยอะ โน่นนี่นั่นก็ เยี่ยมอะมันถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเยี่ยมสำหรับเกมโทรศัพท์นะ ตรงนั้นมีช้างช้างกลุ่มเดิมนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอะ โดยผมสร้างที่เลื่อยไม้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่โผล่มาให้เราบ้าง สามารถทำอะไรใหม่ได้บ้างโอ้โหชุดผมนี่เพียบเลยตอนนี้ นี่เป็นเบ็ดใช่ปะ อือหือได้กินปลาเลยทีนี้ครับพี่น้อง อ่าโอ้ ยังไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาเท่าไหร่นักนะฮะแต่มีเบ็ดเนี่ยผมสร้างอุ้ย มันไม่มีของ ต้องสร้างเชือกก่อน เชือกอยู่ไหนเชือกอยู่ไหนเชือกอยู่ไหนวะ แล้วเชือกอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อ่ะสร้างหน่อยแล้วกันนะฮะได้แค่อันเดียวเองนะหายากเหมือนกันนะวัสดุในการสร้างเชือกเนี่ยผมว่าหายากนะเดี๋ยวสร้างเบ็ดก่อนลองสร้างเบ็ดก่อน อืม ผสมผสานกลายเป็นคันเบ็ดที่ถูกต้องอือหือ ไม่ธรรมดานะฮะ สามารถใส่ได้เลยไหม ต้องลองไปใช้ดูเอ้าเรามีสระประจำบ้านเราอยู่นี่หว่าเราจะไปทะเลทำไมวะเนี่ยเอาลองดูนะฮะกินปลาน้ำจืดดีกว่านะฮะพยาธิเยอะดีนะฮะปลา ทะเลมันไม่มีพยาธินะฮะเราต้องกินปลาน้ำจืดนี่แหละ หรือว่าตรงนี้ไม่ได้ต้องไปที่ทะเลเหรอ ก็ต้องลองไปดู มันบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะฟิชชิ่งตรงนี้ได้นะฮะอืม ก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นบ่อเล็กเกินไปไม่มีปลาก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะมีแต่ปูกับกุ้งนะฮะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม มันบอกไม่ได้ อ๋อมันต้องลงน้ำลึกหน่อยนะฮะ มันต้องว่ายน้ำตกปลาหรือเนี่ย อ๋อมันต้องลงไปลึกหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ว่ามันลึกเกินไปหรือเปล่าวะตรงนี้ ต้องลงมาว่ายน้ำเลยอ่ะ ลงไปอีกเหรอ อ่ะได้ละ ดูว่าจะได้ปลาเขาไหม อืม เราต้อง เราต้องกดตรงที่ มันเขาบอกให้กดนะฮะ เพื่อที่จะได้ปลามานั่นเอง เดี๋ยวผมลองพยายามอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ ว่าจะกดตรงไหน เราต้องเล็งไว้เลยว่าจะกดตรงไหนให้มันทันนะฮะ ดูซิผมจะทัน ปึ๊กปึ๊ก อ้าว อืม อืม อ้าว อืม ได้ปลาตัวหนึ่ง <laughs> ห้าตัว ได้ปลาห้าตัว โอ้ พระเจ้า ให้ตายเถอะ ตกทีเดียวได้ปลาห้าตัวนะฮะ เอาอีกสักดอกดิ เดี๋ยวรอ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  รอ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 แตะ อืม อืม มามามา มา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  ได้ปลามาสี่ตัวนะฮะ เอาสิ เอาสิ อืม เอาสิ อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอละ ได้ปลามาตั้งเก้าตัวนะฮะ แค่ตกปลานิดเดียวเองได้ปลามาเก้าตัว โอ้โห นี่ถือว่าคุ้มค่านะเนี่ย เพราะว่า ไอ้เบ็ดนี่ก็ทำไม่ได้ยากกินอะไรเลยนะฮะ แต่เราก็สามารถที่จะ หาปลาได้ค่อนข้างง่ายนะ อันนี้ผมจะย่างปลาไว้กินแล้วกัน แก้หิวหน่อยนะฮะ ย่างปลา ตรงไหน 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 อ่ะ ปลา มีเก้าตัวแล้วย่างไปสัก สี่ตัวแล้วกันนะ เผื่อว่าจะมีแบบเมนูต้มยำหรืออะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ อ่า วันนี้ก็ได้หลายๆอย่างนะ ทั้งการออกล่าการตกปลาแล้วก็ อืม การสร้างโน่นนี่นั่นบ้านนะฮะ ทีนี้นะฮะ เรามาลองธนูกันหน่อยนะฮะ ผมจะ หาเหยื่อที่มันอยู่โดดเดี่ยวดูดาย ผมมองไกลไปเห็นไอ้เค โอ้ไกลเกิน กระต่าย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  แต่มันวิ่งเร็วชิบหายเลย มันจะวิ่งไปไหนของมันวะ ติดละติดละ เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ยิงยากชิบหาย ไอ้สัส ได้กระต่ายมาตัว ที่นี่ก็คือบ้านของเรา โอ้ มีช้างบุกบ้านด้วย ไอ้เย็ดเอ้ย มึงทำร้ายข้าวของกูนะ เดี๋ยวกูล้อมรั้วไฟฟ้าเลยเนี่ย <laughs> โอเคแล้วฮะ สำหรับ part นี้นะก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับ part นี้นะผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ